ขาวโบ๊ะอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังนุ่งเกาะอกฉลุแหวกหน้าโพสต์ซีนเด็ดทุกท่วงท่าทำใจอ่อนระทวยเกินต้าน เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่แฟนๆให้ความสนใจกันอย่างมากสำหรับเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดัง เอื้อยพรสวรรค์หวานใจของนักร้องนักแสดงอย่างอาอาณัฐพลหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามอาเดอะสตาร์ซึ่งใครที่ได้ติดตามเธอก็มักเห็นเซตภาพแซ่บๆในอินสตาแกรมของเธออยู่ตลอด ซึ่งล่าสุดเธอยังคงไม่ลดความเซ็กซี่ลงแม้แต่น้อย ต้องบอกได้เลยว่าหนุ่มๆ ถึงกับใจละลายกันเป็นแถบเลยทีเดียว ไม่ผิดหวัง นางงามสายแซบจัดบิกินี่สีแดงโชว์หึงริมสระสุดวาบหวิว ทัวร์ยูเทิร์น ใหม่ดาวิกาซวยโดนโยงปมดราม่าใช้สมายทำงานให้ ใจจะวาย อินฟลูสาวแอนนอกตีฟองลงอ่างจนน้ำกระชอก เกาะฉลุทำใจบางแอ่นบั้นท้ายโชว์ซีนเด็ด ซึ่งเธอก็ได้ออกมาโพสต์เซตภาพที่เรียกได้ว่าหนุ่มใจสั่นระทวยกันเป็นแถบ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอาบน้ำไปโรงเรียนได้ละโดยเธอมาในลุคผมตรงยาวแสกข้าง สวมเกาะอกปักฉลุสีขาวแหวกเปิดด้านหน้า ส่วนท่อนล่างเป็นกางเกงชั้นในสีครีมอ่อน มีดีเทลลายปักตรงขอบด้านบน อีกทั้งยังเผยผิวขาวเนียนโชว์อกสะบึมอวดหุ่น LS แบบสับบริเวณภายในห้องน้ำริมอ่างล้างหน้า แถมยังมีแปรงสีฟันเป็น prop เพื่อเพิ่มความขี้เล่นเบาๆ ไม่เท่านั้นเธอยังได้โพสต์ซีนเด็ดขยี้ใจเสยผมแอ่นสะโพกแอ่นบั้นท้าย งานนี้บอกได้เลยว่ายอดไลค์พุ่งกระฉูดสุดๆ